ในป่าที่มีดอกไม้สวยๆหลากหลายชนิด แต่รู้ไหมว่าดอกไม้บางดอกในป่าแห่งนี้ เป็นดอกไม้ประจำราศี ลองทายดูสิคะว่าดอกไหน เป็นดอกไม้ประจำราศีเกิดของคุณ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูดอกไม้ประจำราศีที่ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังบอกนิสัยลึกๆ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยได้อย่างแม่นยำ ใครอยากรู้ว่าดอกไม้แบบไหน บานในหัวใจคุณมาดูกันเลยค่ะ ราศีเมษ ดอกลิลลี่ ดอกลิลลี่คือสัญลักษณ์ของความโดดเด่น ความสง่างามและการเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ต่อให้วางไว้ในมุมธรรมดา ก็ยังดูเด่นจนใครก็ต้องเหลียวมอง เหมือนคนราศีเมษที่จุดไหนก็เป็นเวที มีพลังลุย กล้าคิดกล้าทำและไม่เคยยอมแพ้ ดอกลิลลี่เปรียบเหมือนตัวคุณค่ะ เด่นแบบไม่ต้องพยายาม เป็นธรรมชาติของผู้นำ ข้อเสียเล็กน้อยคือ บางทีรีบเกินไปจนคนรอบข้างตั้งตัวไม่ทัน เหมือน Wi-Fi แรงจัดจนเราเตอร์ร้อน ราศีพฤษภ ดอกลีลาวดี ลีลาวดีเป็นดอกไม้ที่นิ่ง สงบ สุขุม นุ่มนวล แต่แฝงความแข็งแกร่งภายใน เป็นดอกไม้ที่รอเวลาเบ่งบานอย่างมีชั้นเชิง เหมือนคนราศีพฤษภที่สุขุม รอบคอบ คิดยาว คิดละเอียด ไม่พลีผลาม และค่อนข้างรักสบาย แต่ระวังนะ ถ้าใครทำให้โกรธขึ้นมาจริง ๆ จากดอกไม้สวยๆ อาจกลายเป็นไม้ตะบองได้เหมือนกันค่ะ แต่โกรธยากมากนะ ราศีเมถุน ดอกเล็บมือนาง เล็บมือนางเป็นดอกไม้กลิ่นหอมแบบหวานๆ เปลี่ยนสีได้ตามเวลา และเลื้อยงามปันเส้นสาย นี่แหละตัวแทนคนเมถุน คนที่มีความคิดหลากหลาย ปรับตัวเก่ง ช่างสื่อสาร และมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ บางครั้งดูเหมือนหลายบุคลิกในคนเดียว แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่สองใจนะคะ แค่สองโหมดเท่านั้น ราศีกรกฎ ดอกบัว ดอกบัวเป็นดอกไม้แห่งความอ่อนโยน สงบนิ่ง แต่มีศักดิ์ศรีและคุณค่าในตัวสูง เหมือนคนกรกฎที่อ่อนหวาน ลึกซึ้ง มีอารมณ์ละเอียดอ่อน รักครอบครัว และคาดหวังให้คนรักใส่ใจ แต่อย่าปล่อยให้ฟุ้งฝันมากไปนะคะ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นดอกบัวติดลม คือคิดเพลินแต่ไม่ลงมือสักที ราศีสิงห์ ดอกทานตะวัน ทานตะวันเป็นดอกไม้ที่หันหาความสว่างเสมอ สดใส อบอุ่น เป็นมิตร และเต็มไปด้วยพลังบวก เหมือนชาวราศีสิงห์ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวแบบไม่ต้องพยายาม ใครคิดว่าสิงห์อยากเด่น ไม่ใช่นะคะ เขาเด่นเพราะธรรมชาติให้มาต่างหาก ราศีกันย์ ดอกทิวลิป ทิวลิปเป็นดอกไม้ที่เรียบหรู เนียบ สะอาด และต้องการการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ เหมือนคนกันที่ละเอียดใส่ใจทุกอย่าง รอบคอบ ฉลาด และคิดเป็นระบบ จุดอ่อนคือ บางทีเจ้าระเบียบเกินไปจนเพื่อนๆแอบแซวเป็นว่า ราศีแม่บ้านแห่งจักรวาล
ราศีตุลย์ ดอกกุหลาบ กุหลาบคือดอกไม้แห่งเสน่ห์ ความงามและความสมดุล แม้จะมีหนามแต่ก็ยังเป็นที่หลงใหล เหมือนคนราศีตุลที่เป็นมิตร เข้ากับคนง่าย พูดจาน่าฟัง และมีเสน่ห์ทางสังคม ข้อเสียคือ เรื่องระเบียบอาจไม่ค่อยถนัดนะคะ โต๊ะอาจรกแต่หัวใจเป็นระเบียบค่ะ
ราศีพิจิก ดอกกระบองเพชร ดอกกระบองเพชรเป็นดอกที่สวยแปลกตา เบ่งบานยาก และมีเสน่ห์แบบลึกลับ เหมือนคนราศีพิจิกที่เข้าถึงยาก เงียบๆ ไม่พูดเยอะ แต่ลึกซึ้ง รักจริง และไม่ชอบสังคมพร่ำเพรื่อ ใครมีเพื่อนพิจิก อย่าไปเซ้าซี้นะคะ เพราะเขาไม่ค่อยชอบเล่าอะไร แต่ถ้าเขายอมเล่า แปลว่าคุณพิเศษมากค่ะ ใครคิดว่าพิจิกดุ เปล่านะคะ เขาแค่หวงพลังงาน เหมือนกระบองเพชรที่เก็บน้ำไว้อย่างดีเท่านั้นเอง ราศีธนู ดอก Bird of Paradise ดอกไม้ชนิดนี้ดูเหมือนนกกำลังโผบิน มีชีวิตชีวา สดใส และเต็มไปด้วยอิสระ เหมือนชาวธนูที่รักความสนุก มีเป้าหมายชัดเจน ชอบการผจญภัย และมีพลังบวกในตัว เป็นราศีที่ไม่ค่อยอยู่เฉย ถ้าไม่อยู่นอกบ้านก็อาจกำลังวางแผนออกทริปค่ะ ราศีมังกร ดอกเบญจมาศ เบญจมาศคือดอกไม้แห่งชนชั้นสูง ความอดทน และความสำเร็จ เหมือนคนมังกรที่จริงจัง มีวินัย ฉลาด วางแผนเก่ง และขยันมาก ข้อดีคือทำงานแล้วเห็นผลแน่นอน แต่ข้อเสียคือ บางทีเครียดเกินไป จนเพื่อนอยากจะมอบดอกไม้งานแต่งให้เพื่อผ่อนคลาย
ราศีกุมภ์ ดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้เป็นดอกไม้ที่ต้องการการดูแลอย่างเข้าใจ ต้องรู้ใจถึงจะเบ่งบานได้สวย เหมือนคนกุมมีโลกส่วนตัวสูง และรักอิสระ ใจกว้าง ฉลาด มีสไตล์ และเป็นมิตรกับธรรมชาติ พิเศษคือ อยู่กับคนกุมต้องใช้ความเข้าใจ ไม่ใช่การจับผิด เพราะเขาเป็นคนรักอิสระสุดๆ
ราศีมีน ดอกคาร์เนชั่นแดง คาร์เนชั่นแดงเป็นดอกไม้ที่มีเสน่ห์ลึกลับแบบศิลปิน เต็มไปด้วยอารมณ์ ความรัก ความฝัน และจินตนาการ เหมือนคนมีนที่อ่อนไหว นุ่มนวล และโรแมนติก ข้อดีคือ ความคิดสร้างสรรค์ล้นทะลัก แต่ข้อเสียคือ บางทีก็ฟุ้งฝันจนลืมตอบไลน์ค่ะ ถ้าชอบการทำนายวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไปรอชมดอกไม้ในใจคุณว่าจะบานวันไหน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ